สวัสดีทุกท่านมาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube วันนี้ติ๊กพาทุกท่านลงที่ท้องทุ่งนากันค่ะ ที่นี่คือบ้านสวนโคกหนองนา ที่มีการทำการเกษตรปลูกข้าวจำนวนนี้เลยนะคะ พื้นที่ฝั่งนี้จะปลูกข้าว ฤดูกาลนี้ปลูกข้าวอะไรที่บ้านสวนโคกหนองนา มาชมกันเลยค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ที่บ้านสวนโคกหนองนาก็ได้ปลูกลงข้าว ชนิดพันธุ์ข้าวเหนียวไก่น้อย ข้าวเหนียวไก่น้อยเป็นข้าวที่ได้เมล็ดมาจากสปป.ลาว ซึ่งเป็นข้าวเหนียวชนิดพันธุ์ที่รสชาติอร่อยเหนียวนุ่ม ในพื้นที่ตรงนี้ที่บ้านสวนโคกหนองนา ก็ได้ปลูกข้าวเหนียวไก่น้อยนะคะ ข้าวเหนียวไก่น้อยเป็นข้าวชนิดพันธุ์เบาที่มีลักษณะที่ให้ผลผลิตไวนะคะ ข้าวนอนลงแบบนี้เจอพายุฝนนะคะ ซัดล้มแบบนี้เลย น้ำเต็มทุ่งนา เมล็ดข้าวรวงข้าวของเขานี่เลยนะคะ ข้าวเหนียวไก่น้อยเริ่มสุกแล้ว อีกไม่นานกี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวเหนียวไก่น้อยเป็นข้าวชนิดพันธุ์เบาที่มีลักษณะที่อายุสั้นได้ผลผลิตไวนะคะ และที่สำคัญข้าวเหนียวไก่น้อยมีรสชาติที่อร่อยนิยมบริโภคกันในแพร่หลายเลยนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมท้องทุ่งนา ที่บ้านสวนโคกหนองนา ข้าวเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ ปีนี้ข้าวล้มในช่วงนี้นะคะ ฝนมาแรง ฝนตกทั้งลมนะคะทำให้ข้าวล้มลงอย่างนี้เลยนะคะ แทบจะทุกที่ในเขตอีสานจังหวัดสุรินทร์นะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นต้นยางนาที่มีขนาดที่โตไวมากเลยนะคะ ยางนาปลูกล้อมรอบบ้านสวนโคกหนองนา ดูงดงามธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่เกี่ยวข้าวเหนียวไก่น้อย จะพาทุกท่านมาชมกันอีกทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ